โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับวันนี้มารีวิวเจ้าตัว Red Dot EO-Tech 558 นะครับตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 1,300 บาท ค่าส่ง 50 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นเกรด military นะครับ ก็คือสามารถใส่กับปืนแก๊สได้เลยนะครับ ปืนยาวอัดแก๊สนะครับ ก็คือพวก M4 M16 WE นี่สบายๆนะครับ ยิงได้เลยนะครับ มาเปิดกล่องกัน เปิดกล่องก็จะมีตัวจะไปเป็นปืนแล้วแม่มี red dot นะครับ แล้วก็ถ่านนี่ผมเบิกใหม่ให้ไปเลยนะครับ ใส่ใหม่ไปเลยจบๆ ขี้เกียจมาใช้ของเดิมนะครับ ของเดิมผมก็เอาไปใส่กับ เอาไว้เป็นฐานสำรองแล้วกัน สำรองแบบไหนครับ สำรองเอาไว้ลอง red dot หรือว่าเอาไว้ลองของเล่นของผมเองนะครับ ป้ายราคาเดิมยังอยู่เลย นี่เลยครับ สีแดงแรงฤทธิ์แดงแดงแป๊ดเลยนะครับ แดงแบบโคตรสดแบบโคตรซิ่งนะครับ โคตรซิ่งเลยนะครับ นี่คือป้ายราคาเดิมเขายังอยู่เลยนะครับผม ราคาเดิมก็1,850นะครับ 1,300นี่ถือว่าคุ้มอยู่คุ้มอยู่นะครับ ไม่ได้แพงเวอร์วังนะครับ เพราะว่าใส่เนี่ยมันเป็นมาลิเนี่ยนี่ครับ Military US นะครับผม EO-Tech นะครับ สีแบบโคตรแสบอ่ะ ผมยังชอบเลย ใส่ปืนซิ่งนี่เท่มากนะครับ อ่ะ วิธีการเปิด Red Dot นะครับ เปิดกดตัวนี้ จะกดตัวไหนก็ได้นะ นี่จะกดขึ้นกดลงนะครับ ถ้าเป็นกดลงก็จะเป็นการเบาแสงของเจ้าตัว Red Dot ให้เบาลงนะครับ นะครับ เห็นไหมมันจะไม่สว่างนะ ถ้าเรากดบวกกดเพิ่มนะครับ เนี่ยมันจะเข้มขึ้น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 นะครับนะนี่เลย นี่เบาลงก็จะอ่อนลง เข้มขึ้นก็มันก็จะเข้มขึ้นนะครับ เปลี่ยนสีให้กดตรงนี้ NV นะครับปึ๊บ สีแดงใช้กลางวัน สีเขียวใช้กลางคืนนะครับ ผมแนะนำแบบนี้นะครับผม ในกล้องอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ สีสลับกัน อันนี้แดง อันนี้เขียวนะครับ เห็นไหมนะครับผม ถือว่านาเรนสุดๆนะครับสำหรับใครหา 58 นะครับ สีอาจจะฉูดฉาดไปหน่อยนะครับ ใส่สำหรับราง 20 มิลนะครับ กดปิดแค่สองข้างนี้ใช้ราง 20 มิลนะครับ ก็คือใช้ตัวนี้ปรับนะครับ ใช้ปากแบนในการปรับ พอปรับเสร็จเนี่ย มันเป็นตัวแบบปลดไวนะครับ ปลดไวมันเป็นแบบนี้ ถ้าเราปลดปุ๊บเนี้ย ถ้าเราง้างมันจะไม่ออกนะครับ เราต้องกดแล้วดึงแบบนี้นะครับ แล้วก็เสียบกับราง 20 มิล แล้วกดล็อกปั๊บเขาก็จะอยู่เลยไม่หลุดนะครับ ไม่หลุดแน่นอน 100%นะครับ แต่ก็ถ้าเกิดมันหลวมไปท่านก็ตั้งเอาตรงนี้ แต่เวลาถอดถอดง่ายนะครับ ถ้าเราใส่แบบตรงที่มันควรจะอยู่นะครับ เนาะ นั่นแหละ เอาไปติดปืนได้หมดครับ ปืนยาวอัดแก๊ส ปืนยาวไฟฟ้า แล้วแต่ท่านจะเอาไปใส่เลยนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทราและ BK Soft แต่ผมแนะนำว่าให้กดคำว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ แอดไลน์แอดเฟซนะครับ มันจะมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจ ลิงก์ดูสินค้าอื่นๆนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ